โอเคนะฮะทุกคน ตอนนี้อยู่ดีเพื่อนผมแม่งก็ทักมาตอนตี 3ครับ ดูดีว่ามันจะบอกอะไรผมนะผม คือตอนนี้ผมอยู่ในโทรนะ มันอาจจะไม่ได้เสียงกดอะไรบ้างนะ อ่ะโอเค มันบอกว่าอะไรวะเนี่ยมีส่งรูปมาด้วยเหี้ย ฮะ อะไรวะเนี่ย Forsaken Update กูเข้าว่าดีมึงไปซื้อ skin พวกนี้ให้ละ กูว่ามึงชอบแน่ โอ้โห มีการย้ำให้ซะด้วย โอ้โห แล้วผมจะตอบอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จะตอบอะไร ง่ายๆไปเลยแล้วกัน เวอร์ อะไรวะเนี่ย และตอนนี้กูกำลังจะได้เป็น killer จอยกูมาด่วนเลย จะให้ดู big surprise โอ้โห มี big surprise ด้วย เอาละผมไม่รู้จะตอบอะไร กูจัดไปเลยแล้วกันนะ เอ้ย ไหนวะ ดูซิ มันจะเป็นยังไง ไหนหาชื่อมันก่อนอ๋อโอเค อยู่คนแรกเลยนะว่ะเฮ้ย Forsaken Easter อัปเดตเหรอวะ เช่มันอัปเดตมา Easter มานี่ว่ะ อัปเดตแบบนี้จะรออะไร กดเข้าเกมเลยดีกว่า อ่ะ เอาละไหนเข้าเกมมาแบบนี้ ไหนว่า big surprise มัน big surprise คืออะไรวะ แล้วเหมือนตานี้อ๋อคนน้อยๆหายไปไหนหมด ยังไงวะเนี่ย ผมคิดว่าตานี้เพื่อนผมมันน่าจะไอ้นี่ไปแล้วหรือเปล่าวะ เป็น killer ไปแล้ว อ๋อใช่ แม่งเป็น killer ไปแล้วจริงด้วย อ่ะดูดิ ไหนดูดิ ไหนว่า big surprise เฮ้ย skin ใหม่ เฮ้ย skin ใหม่ของใครวะเนี่ยครูคิดเหรอ เฮ้ยสวยว่ะ เรียบร้อยแล้วครับผม มันสามารถฆ่าไปได้หนึ่งคนแล้วนะว่าเหมือนมันจะฆ่าใครก็ไม่รู้นะผม มันเป็นเหมือน skin อะไรสักอย่างเหมือนใส่ชุดเกราะนะผมจำไม่ได้ เอาล่ะโอเคเหมือนเฮ้ยมันเสกลูกน้องมาด้วยอ่ะเชี่ยอะไรวะเนี่ย skin อะไรวะเนี่ย skin ใหม่เหรอ โอเคเอาล่ะทำการวิ่งไล่เชเลสกี้มาอย่างนี้เอายังไงครับเอายังไงครับจังหวะนี้ทางด้านของเชเลสกี้นะครับม้วนหลบไปนะแล้วก็ตีไม่โดนแล้วก็ถูกเชเลสกี้ฟันสวน what the fuck เสียงฮะ นี่มันเสียงทอมที่ไม่ใช่เหรอวะเสียงจากอะไรมา Tom and Jerry เอาล่ะทำการวิ่งไล่มาจาก what the fuck ฮะ นั่นมันคืออะไรวะ ไอชิแม่ง spinning อย่างนั้นเลยเหรอ โอเค ผมรู้แล้วว่าไอ้ big surprise ได้เพื่อนผมมันหมายถึงเนี่ยมันคืออะไร โอเคไม่เป็นไรนะผม ช่างมาเถอะโอเคมาดูกันว่าตานี้เนี่ยใครจะได้เป็น killer นะผมแต่ว่าผมอยากเล่น survival มากเลยนะเพื่อนผมมันซื้อ skin survival ไว้นะฮะไม่รู้ว่ามันซื้อตัวไหนไว้ให้ อ่ะ ปึ๊บ อ้าวสัตว์แล้วกูเป็น killer อีก เอาล่ะโยนไปฟึบโดนไหมโอ้โหเฮ้ยเชี่ยแม่งโดน3ตัวเลยโอเคในเมื่อที่ผมจะมาเล่น survival นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะตัดภาพไปนะฮะแต่ก่อนที่จะไปขอมันตรงนี้ก่อนนะกัน อ้าว กูแพ้ โอเค ถึงผมจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่ายังไงผมก็จะมาเล่น Survival อยู่แล้วนะ เอาล่ะ ตอนนี้เวลาเหลืออีกประมาณ 10 กว่าวิ มาดูกันนะครับผมว่า skin ที่มันซื้อมาให้ผมเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ ฟึบได้เวลาเข้าเกมแล้ว เหลือ0 วิ มาดูกัน ฮะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ แล้วก็ตอนนี้โอเค เจอเจสัน เอ้ยเฮีย what the fuck เขามีผมตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ what the ฮะ ผมควรตกใจอะไรก่อนดีวะแล้ว ทำไมกูเป็น Builderman ตัวอ้วนเหลี่ยมๆไม่เหลี่ยมแล้วอันนี้มัน นี่มันฮัมตี้ดัมตี้นี่หว่า เหล่าบรรพชนคนไม่เหลี่ยมใช่ครับผมไม่เหลี่ยมผมกลมครับแม่งกลมเป็นไข่เลย แต่เดี๋ยวกูบอกว่ากลมเป็นไข่ กูก็เป็นไข่นี่หว่า เอาล่ะโอเคไหนๆก็วิ่งมาถึงนี้แล้ว ผมขอพยายามดูโมเดลตัวละครมันหน่อยแล้วกันนะผมโอ้โหคือแบบมันกลมได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ยแบบคืออีสเตอร์แม่งก็อีสเตอร์จริงแม่งมาเป็นไข่เลยอะ แล้ว map นี้มัน map อะไรวะเนี่ยเป็น map ใหม่เหรอคือผมรู้สึกโอ้โหเขาไล่กันอยู่นั้น ผมรู้สึกผมไม่เคยเห็นแบบนี้เลยโอเคแป๊บนึงนะผมพยายามหาพื้นที่ก่อนนะผมจะทำการลองสร้างของดูนะ ไม่รู้ว่าพอสร้างมาแล้วรูปร่างหน้าตาจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่า โอเค แม่งหน้าตาเหมือนเดิมเลย เฮ้ยผมไม่ยอมดิมันควรจะมีอะไรที่แบบมันต่างจากเดิมบ้างอ่ะเออแบบเป็นกลมๆก็ได้เหมือนตัวผมอ่ะโอเคเดี๋ยวลองหาที่สร้างอีกสักเครื่องนึงนะผมโอเคลองสร้างไปดูซิหน้าตาจะเป็นยังไง ไอสัตว์หน้าตาเหมือนเดิมเลย โอ้ยเกิดมาใช้ชีวิตเป็นไข่ ผมจะทำเป็นไข่ ผมจะโดนทำเป็นไข่ดาวไข่ต้มหรือไข่เจียวเออข้างหน้าผม oh my god วัตเชอร์วาดิตี้เจสันเอ้ยเขาไล่ผมมาอยู่ตอนเนี้ยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่เหลือแล้วมันได้คำโอ้ยมาตีผมโอเค มาโดนเครื่องผมยิงก่อนนะผมเครื่องที่ผมสร้างไว้โอ้โหแม่งไร้ประโยชน์มากเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยไอตัวผมมันแตกได้ด้วยว่ะเฮ้ยไข่จะแตกไข่จะแตกโอ้ยไข่จะแตก เฮ้ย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  เรียบร้อยไข่แตก เอาล่ะ ถึงตาเมื่อกี้ผมจะแพ้แล้วผม ถึงผมจะเป็นBuilderman skin ไข่ แต่คราวนี้นะผมมาเล่นเอลเลียตนะผม เพราะว่าเพื่อนผมมาซื้อเอลเลียตไว้อีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ what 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 คราวนี้ผมเป็นอะไรวะเนี่ย ไข่ทองคำเหรอ โอเค เอาล่ะ ผมอยากรู้มากเลยอะว่าแบบถ้าผมโยนพิซซ่าไปอะมันจะกลายเป็นไอ้นี่ปะมันจะกลายเป็นไข่ปะผมไม่รู้อะผมเห็นว่าแบบตัวแม่งเป็นไข่อะคืออย่าเหมือน Builderman นะ อย่าเหมือนไอ้ลายนั้นนะ ที่แบบทั้งตัวเป็นไข่แต่ว่าอย่างอื่นไม่เป็นไข่ตามอะโอเคโยนไป เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไข่จริง โอ้โหแล้วผมโยนให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่มาเอาไข่อ่ะโอ้โหเพลงลอยขึ้นมาเลยเพลงอะไรวะไอ้ล้างไข่รอเธอแต่เธอไม่มาเอาไข่เฮียอะไรนั่นน่ะ เอาล่ะโอเคครับจังหวะนี้เอาไงเอาไง 1x มันเล่นอะไรผมอยู่ไม่รู้นะตอนนี้เอามันปาดมาปึ๊บฟึบเอาเฮียโดนกูเฉยเลยเอาผมผิดอะไรอ่ะเอาแล้วโยนมาวืดนะวืดนะเอาชิบหายแล้วมันวิ่งเข้าใส่แล้วเฮ้ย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 อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำแบบนั้นโอเคเอาไข่ไปก่อนเพื่อนกินไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละสวยโอเคผมได้ skill ในการวิ่งเร็วมาแล้วนะผมกดในการวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งหนีไปอ้าววายปาดเบ้าฮิ โอเคเอาไงเอาไงเอาไงเวลาจะหมดแล้วนะเวลาจะหมดแล้วนะเวลาจะหมดแล้วมะเรียบร้อยครับแล้วผมก็สามารถเอาชนะได้ <laughs> โอ้โหว้าวทั้งเกมละมึงอ่ะฮ่าฮ่า โอเคเหมือนตอนนี้ผมจะเจอเป็นทางด้านของครูคิดนะครับผมแล้วก็ผมทำการเปลี่ยน skin มาแล้วนะตอนนี้ผมเอา skin ไข่กลับมานะครับ จะว่าไปเกมนี้ก็มอบประสบการณ์ให้ผมอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นไข่เป็นช่างซ่อมไฟเลย เอาล่ะทำการสร้างเครื่องขึ้นมาทุกคนจะต้องได้รับเครื่องนี้เพื่อเอาชิบหายเอ้ยมาเฟียโซอย่าเพิ่งทำผมอย่าทำผมโอ้โหเจ็บมากโอ้ไข่ร้าวเลยเฮียไข่ไหมไข่ไหมไข่ติดไฟเมื่อกี้โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะสักพักจะสุกแล้วเนี่ยเลือดเหลือ24เนี่ยตายแล้วตายแล้วอย่านะมาเฟียโซโอ้โหทำการใส่ลูกน้องมาอย่างนี้ผมจะรอดยังไงวะเอาล่ะได้เวลาจุกได้เวลาจุกได้เวลาจุกอย่าทำผมโอ้โหเลือดเหลือ9อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยอย่านะ เออ เอาล่ะเหมือนว่ามันจะมี skin ใหม่มาเยอะเลยใช่ไหมเนี่ยอุ้ย โอ้โหเอ้ยใช่มันมี skin ใหม่เข้ามาจริงด้วยอันนี้เป็น skin 1x นะผมเอ้ย skin นี้สวยอะผมอยากได้อะแล้วก็ รู้สึกเหมือนจะมี skin บาง skin มันหายไปแต่ผมคิดเองก็ไม่รู้นะครับผมมาดูของจอห์นโดบ้างนะฮะเอ้ยของจอห์นโดก็มีนะจอห์นโดก็มีเยอะอยู่เหมือนกันของครูคิด ของครูคิดของครูคิดอ๋อนี่ไง skin ที่เพื่อนผมใช้เมื่อกี้นะครับแล้วก็มาของเจสันบ้าง เจสันมี skin อะไรเข้ามาใหม่บ้างเอ่ย ผมไม่รู้อะผมมองไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมไม่รู้อะผมจำไม่ได้บ้านเก่ามีอะไรบ้างโอเคมาดูของเซเบลบ้างนะครับผมของนูบนะ นูบมีอะไรอ๋อนี่ไงมี X มี XT สักอย่างนะผมแล้วก็เอลเลียตอ้าว กูกำลังรีวิวเลย เฮ้อฮากลับมาเป็นไข่กันอีกครั้งโอ้โหเขาไล่กันอยู่ฝั่งนู้นนะผมโอเคผมพยายามวิ่งมาหาเพื่อนก่อนแล้วก็ทำการสร้างทางด้านของเครื่องที่เอาไว้ฮิวนะผมคิดว่าเครื่องนี้มีประโยชน์มากกว่าเครื่องที่เอาไว้ยิงฮันอีก เอาล่ะทำการเป็นไข่การไฟฟ้าแบบนี้ต้องทำการ ขนาดนี้ข้างบ้านกูยังแว้นอยู่เลย เอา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 เฮ้ยเฮ้ย1x มาโอ้ my god ตกใจเฮ้ยโอเคเรียบร้อยผมกลายเป็นไข่เน่าแล้ว โอ้โห ผมกลายเป็นไข่เน่าแล้วเขียวเลยเมื่อกี้อื้อหือโอ้ยโดนตีอีกโอ้ยไข่จะแตกเอาไม่นะไข่เล้าแล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหปลามาโอเคดีนะครับเขาปลาว่าวนะยังไม่เป็นไรเอาละครับจังหวะนี้เอาไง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 จังหวะนี้โอเคจุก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 เอาจุก1x ครับจุก1x ครับจังหวะนี้เอาไงเอาไงอย่าขึ้นมานะขอรี stamina ก่อนขอรี stamina ก่อนเอ้ยเบอร์ชิบหายแล้วมันวิ่งขึ้นมาแล้วเอาแล้วโอ้โหโดนตีเลือดเหลือ12เลือดเหลือ12เลือดเหลือ10แล้วเหลือ10แล้วเหลือ8แล้วเหลือ6ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โอ้โอเคเขาปาเบ้าเขาปาเบ้าช่วยด้วยเชลสกี้ช่วยเชลสกี้ขอฮิวก่อนไม่เอาไม่เอาเออ
โอ้ยสุขสันต์วันอีสเตอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็คนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์มันง่ายมากๆเลยนะผม เพียงแค่เอานิ้วจิ้มไปที่ปุ่มที่เป็นนิ้วโป้งยกขึ้นนะครับผม มันง่ายมากๆเลยครับผม ช่วยผมเถอะครับ เพื่อให้ชีวิตผมได้ดำรงต่อไปนะ